ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน การถวายสังฆทานเป็นการทำบุญที่คนไทยเชื่อกันว่าเป็นการทำทานที่ได้บุญมากเพราะสังฆทานนั้นเป็นการถวายทานที่ไม่ระบุเฉพาะว่าเป็นพระสงฆ์รูปใดผู้ที่ประสงค์จะทำทานจะเตรียมสิ่งของที่จะถวายทานเมื่อพร้อมแล้วนำไปยังวัดบอกท่านเจ้าอาวาสว่าต้องการถวายสังฆทานท่านจะนิมนต์พระสงฆ์รูปใดมารับสังฆทานก็ได้หรือจะเตรียมของแล้วนำของไปยังวัดไปพบพระสงฆ์รูปใดก็แจ้งความจำนงขอถวายสังฆทานท่านก็จะทำพิธีรับสังฆทานแต่หากกำหนดว่าจะถวายแก่พระรูปใดรูปหนึ่งการถวายทานนั้นก็ไม่เป็นสังฆทาน ถ้าต้องการจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้ใดผู้ถวายทานก็มักจะบอกหรือเขียนชื่อนามสกุลให้แก่พระภิกษุเพื่อท่านจะได้ทำพิธีอุทิศส่วนกุศลไปยังผู้ที่บอกชื่อนั้นๆ ทีนี้เรามาดูในการถวายสังฆทานควรมีอะไรบ้างและของในสังฆทาน3อย่างที่ผีอยากได้มากที่สุดเวลาทำบุญควรจะต้องมีทุกครั้งโดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านเมตตาต่อปัญหาธรรม ผู้ถาม ดิฉันเคยอ่านเจอในหนังสือที่หลวงพ่อเขียนบอกว่าการถวายสังฆทานควรมีพระพุทธรูปผ้าไตรจีวรและอาหารอันนี้จำเป็นจะต้องมีครบตามนี้ไหมเจ้าคะ หลวงพ่อ ความจริงเราไม่ทำถึงขนาดนี้ก็ได้การถวายสังฆทานในที่บางแห่งใช้เครื่อง5เครื่อง8นะเป็นการสร้างขึ้นเรามีข้าวเพียงช้อนหนึ่งแกงเพียงช้อนหนึ่งน้ำเพียงช้อนหนึ่งแล้วถวายไป บอกว่าเป็นสังฆทานเพียงเท่านี้ก็ใช้ได้แต่ว่าที่เขียนไว้ในหนังสือว่าควรทำแบบนี้เพราะว่าผีกี่ร้อยกี่พันรายก็ตามมาขอกันแบบนี้เรื่อยคือขอเหมือนกันที่ฉันแนะนำเขาตามที่ผีขอนะเลยถามเขาว่าผลจะได้แก่พวกเองเป็นยังไง เขาก็บอกว่า 1. ถวายพระพุทธรูปเป็นของสงฆ์อานิสงส์ก็คือถ้าเป็นเทวดามีรัศมีกายสว่างไสวมากเพราะเทวดาหรือพรหมเขาไม่ดูกันที่เครื่องแต่งตัวแต่เขาดูที่แสงสว่างจากกาย 2. ผ้าไตรจีวรหรือผ้าสักผืนหนึ่งเขาจะได้เครื่องประดับอันเป็นทิพย์เครื่องแต่งตัวทิพย์ 3. อาหารหรือของกินจะทำให้มีร่างกายเป็นทิพย์ ผู้ถาม ทีนี้ถ้าหากว่าทานทั้งหลายเหล่านั้นจุติจากเทวโลกก็ดีพรหมโลกก็ดีมาเกิดเป็นมนุษย์อานิสงส์เหล่านี้จะติดตามมาอีกไหมเจ้าคะ หลวงพ่อ อานิสงส์ตามมาคือ 1. มีรูปร่างหน้าตาสวยเพราะอานิสงส์ถวายพระพุทธรูปแล้วก็มีปัญญาทรงตัวนี่อำนาจพุทธานุภาพนะ 2. เครื่องประดับเครื่องแต่งตัวดีและไม่อดอยากเพราะอาศัยทานตัวอย่างนางวิสาขาเป็นคนสวยงามมากเพราะในชาติก่อนได้เคยซ่อมแซมพระพุทธรูปและปลูกโรงทำหลังคาคลุมพระพุทธรูปจึงเป็นปัจจัยได้เบญจกัลยาณีคือมีความงาม5ประการและนางวิสาขาก็เป็นคนรวยมากมีเครื่องระดามหาปราสาทราคา16โกฏเป็นเครื่องประดับเพราะอานิสงส์เคยถวายผ้าไตรจีวรไว้ในพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าถ้าเป็นผู้ชายออกบวชได้สำนักพระพุทธเจ้าเมื่อท่านตรัสว่าเอหิภิกขุแปลว่าเธอจงเป็นภิกษุมาเถิดเพียงเท่านี้ก็จะได้ผ้าไตรจีวรที่สำเร็จด้วยฤทธิ์ลอยลงมาสวมตัวทันทีทั้งนี้ด้วยอำนาจบุญบารมีที่ท่านได้บำเพ็ญแล้วด้วยดีจึงเป็นปัจจัยให้นางวิสาขาเป็นทั้งคนสวยและคนรวยและเป็นคนที่มีปัญญามากและได้เป็นพระโสดาบันตั้งแต่อายุ7 ขวบ ผู้ถามถ้าเราตั้งจิตจะถวายสังฆทานแต่ว่าไม่ได้บอกเล่าล่ะเจ้าคะ หลวงพ่อ ถ้าตั้งจิตแต่ไม่ได้บอกก็ไม่ได้ยินเอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าพระนั่งฉันอยู่ตั้งแต่4 องค์ขึ้นไป หนูเอาของไปถวายเอาน้ำไปถวายถ้วยเดียวก็เป็นสังฆทานทันทีไม่ต้องบอกถ้ามีพระตั้งแต่4 องค์ขึ้นไปนะถ้าองค์เดียวต้องบอกแล้วเขาจะเก็บไว้เป็นสังฆทานเลยจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้ถ้าเป็นอย่างอื่นคนรับก็ไปนรกสิผู้ให้ไปสวรรค์เพราะว่าถวายทานเป็นส่วนบุคคลกับถวายเป็นสังฆทานอานิสงส์มันต่างกันหลายแสนเท่าแล้วก็ยังมีอีกเวลาหนึ่งถ้าพระออกจากสมาบัตินี่คูณหนักเข้าไปอีกไม่รู้เท่าไหร่การถวายสังฆทานนี้มีอานิสงส์มากความจริงถ้าจะพูดถึงอานิสงส์กันจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าจะมากกว่าจัดงานที่บ้านที่วัดตั้งเยอะแยะทั้งนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าถวายสังฆทานเราทำแบบเงียบๆไม่มีกังวลการบำเพ็ญกุศลแต่ละคราวถ้ามีกังวลมากอานิสงส์มันก็มีน้อยทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าจิตที่เราเข้าสู่กุศลมันห่วงงานอื่นมากกว่าไม่ตั้งจิตโดยเฉพาะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการถวายสังฆทานคำว่าสังฆทานก็หมายความว่าถวายสงฆ์ในหมู่ตั้งแต่4รูปขึ้นไปตามพระวินัยท่านเรียกกันว่าคณะสงฆ์ถ้าต่ำกว่านั้นเป็นคณะบุคคลถ้าบุคคลเดียวเป็นปาติปุคลิกทานทานโดยเฉพาะทีนี้การถวายสังฆทานแก่พระสงฆ์เป็นหมู่นี้มีอานิสงส์มาก ผู้ถาม การที่เราทำบุญใส่บาตรตามหน้าบ้านกับพระที่เรารู้จักตามวัดแล้วไปทำที่วัดอันไหนจะมีอานิสงส์มากกว่ากันเจ้าคะ หลวงพ่อ ถ้าฉันตั้งแต่4องค์ขึ้นไปเป็นสังฆทานมีอานิสงส์เหมือนกันแต่ถ้าหากว่าท่านฉันตั้งแต่1องค์ถึง3องค์อย่างนั้นเป็นปาติปุคลิกทาน ผู้ถามมีอานิสงส์มากไหมเจ้าคะ หลวงพ่อ มีถ้าเป็นปาติปุคลิกทานถ้าวัดกันตามลำดับแย่นะไล่เบี้ยตั้งแต่ให้ทานกับคนไม่มีศีลจนถึงพระอรหันต์มีอานิสงส์ไม่เท่ากันแต่จะพูดสรุปโดยย่อว่า ให้ทานกับพระอรหันต์100 ครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายทานกับพระพุทธเจ้า1ครั้ง ให้ทานกับพระพุทธเจ้า100 ครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายสังฆทาน1ครั้ง และถ้าถวายสังฆทาน100 ครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายวิหารทาน1ครั้งคือสร้างวิหารมีการก่อสร้างเช่นสร้างส้วมศาลาการประเรียนกุฏิโบสถ์วิหารเป็นต้น การถวายสังฆทาน1ครั้งในชีวิตแล้วก็ถวายด้วยจิตที่บริสุทธิ์มีศรัทธาแท้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าผลของสังฆทานนี้จะดลบันดาลให้แก่บุคคลผู้ถวายไปเกิดทุกภพทุกชาติขึ้นชื่อว่าความจนยากจนเข็นใจไม่มีในแดนใดที่เต็มไปด้วยความทุกข์ยากลำบากขัดสนคนที่ถวายสังฆทานแล้วจะไม่เกิดในที่นั้นผลที่ให้ไปไกลมากกล่าวว่าแม้แต่พระพุทธญาณเองก็ยังไม่เห็นผลที่สุดของการถวายสังฆทานคำว่าไม่เห็นที่สุดของการถวายสังฆทานหมายความว่าแม้แต่บุคคลผู้เป็นเจ้าของสังฆทานบำเพ็ญบารมีแล้วแล้วเกิดไปอีกกี่แสนชาติก็ตามจนกระทั่งเข้าพระนิพพานอานิสงส์นั้นก็ยังไม่หมดคำว่าอานิสงส์ยังไม่หมดก็เพราะว่าถ้าบุคคลใดบูชาบุคคลผู้ควรบูชา นี่เป็นอำนาจของการถวายสังฆทาน ทีนี้การถวายสังฆทานแก่พระมีผลไม่เสมอกันอยู่อย่างหนึ่ง คือหมายความว่าถวายทานแก่พระที่มีจิตกำลังฟุ้งซ่านไปด้วยอำนาจของนิวรณ์5ประการ อย่างนี้เราถวายกี่หมื่นกี่แสน อานิสงส์ก็ไม่มาก ถ้าหากว่าถวายแก่ท่านผู้ปฏิบัติกรรมฐาน ถ้าหากเข้าถึงจิตบริสุทธิ์ เรื่องบริสุทธิ์แค่ไหนก็ช่าง อย่างน้อยที่สุดก็มีคณิกะสมาธิ อุปจารสมาธิ บางท่านก็เข้าถึงฌานสมาบัติ บางท่านเป็นพระอริยเจ้าก็เข้าถึงผลสมาบัติ เป็นต้น อย่างนี้มีผลมาก น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ เพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชา เทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์ สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรม ขอขอบพระคุณค่ะ